ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบ ในตอนที่ 2 ของซีรีส์พิเศษ One Bangkok on Site เจาะลึกอภิมหาโครงการ MixedUse ใจกลางเมืองนะครับ ทิ้งช่วงกันไปพักหนึ่งจากที่ในตอนที่แล้ว ซึ่งเราได้ไปชมเรื่องราวของเส้นทางการเดินทางด้วยรถยนต์เข้าสู่พื้นที่จอดรถของโครงการกันมาจนครบทุกจุด กลับมาในคราวนี้เราก็จะไปดูวิธีการเข้าถึงโครงการนี้ด้วยระบบขนส่งสาธารณะกันบ้าง ที่ก็ต้องบอกเลยว่าโครงการ One Bangkok แห่งนี้เนี่ยเขาก็มีความสะดวกสบายในการเข้าถึงได้ด้วยหลากหลายระบบมาก ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถเมล์หรือแม้แต่รถชัทเทิลบัสที่ทางโครงการเขาจัดให้บริการวิ่งเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าในย่านใกล้เคียงด้วย ซึ่งแต่ละอย่างที่ว่ามานั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไง อยู่ตรงไหน และสะดวกสบายแค่ไหนบ้าง เราก็ไปชมกันเลยครับ แน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ ระบบแรกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงก็คือรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ ซึ่งที่วันแบงค็อกนี้เนี่ยการเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่โครงการกับสถานีรถไฟฟ้า ก็เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่เขาลงทุนไปไม่น้อยเลยทีเดียว โดยที่บริเวณด้านหน้าโครงการฝั่งถนนพระรามที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีลุมพินี ซึ่งเป็นสถานีใต้ดินของรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล หรือว่า MRT สายสีน้ำเงิน และมีทางเดินเชื่อมใต้ดินต่อตรงจากชั้นจำหน่ายบัตรโดยสาร เข้าไปสู่ภายในโครงการวันแบงค็อกได้เลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินชมกันแบบชัดๆ ตอนนี้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ริมถนนพระรามที่ 4 ฝั่งตรงข้ามวันแบงค็อก ซึ่งตรงจุดนี้จะมีทางขึ้นลงของสถานีรถไฟฟ้า ตรงทางเข้าออกที่ 1 ตั้งอยู่ ที่ตอนนี้ตัวสถานีตั้งแต่ทางเข้าไปจนถึงภายใน ทางวันแบงค็อกเขาก็เช่าพื้นที่โฆษณา ตกแต่งทั้งสถานีให้เป็นธีมของโครงการไปหมดแล้ว เรียกว่าแค่เห็นป้ายบนทางเข้าออกก็รู้ได้ทันทีเลย โดยที่เดี๋ยวเราจะเดินลงไปในสถานีที่อยู่ใต้ถนนจากทางด้านนี้ แล้วก็ใช้ทางเชื่อมใต้ดินเข้าไปสู่ภายในวันแบงค็อกกันครับ และตรงบริเวณนี้ก็คือโถงทางเดินเข้าออกพื้นที่จำหน่ายตั๋วโดยสารของสถานีลุมพินี ซึ่งปกติเวลาเราขึ้นจากรถไฟฟ้ามา แล้วเดินตามป้ายทางออกที่ 1 เราก็จะโผล่ออกมาตรงจุดนี้นี่เองนะครับ โดยที่เมื่อก่อนตัวสถานีจะมีทางเข้าออกที่ 1 แค่จุดเดียว แต่พอมีการสร้างทางเชื่อมเข้าวันแบงค็อกเขาก็เลยแยกให้อันที่อยู่ริมถนนฝั่งตรงข้ามเป็น 1A ส่วนทางที่ไปโผล่ในวันแบงค็อกจะเป็น 1B โดยเจ้าทางเชื่อมที่ว่านี้ก็อยู่ข้างหน้าของเราตรงนี้นี่เอง โดดเด่นสะดุดตาด้วยป้ายชื่อโครงการแบบเต็มๆเลยทีเดียวครับ แม้ว่าทางเข้าหลักจะเป็นบันไดขนาดใหญ่ประมาณ 20 กว่าขั้น แต่ทางด้านซ้ายของโถงบันไดเขาก็มีการติดตั้งลิฟต์ขนาดเล็ก เอาไว้ให้บริการผู้ที่อาจจะเดินไม่สะดวกหรือผู้ที่ใช้วีลแชร์ด้วย ซึ่งก็สามารถเลือกใช้บริการกันได้ตามต้องการเลย แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงที่เขาไม่ได้ทำบันไดเลื่อนเอาไว้ให้ด้วย เอาเป็นว่าใครที่สะดวกเดินก็คิดซะว่าได้ออกกำลังขาบ้างก็แล้วกันนะครับ พอลงมาที่ระดับลึกสุดของทางเดินเชื่อมต่อแล้ว เราก็จะผ่านจุดที่ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาติดตั้งเป็นจอ LED ขนาดใหญ่เอาไว้เต็มผนัง ซึ่งภาพบนจอก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแต่ละโอกาส ดูมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายดีครับ จากจุดนี้ทางด้านซ้ายมือจะมีลิฟต์แก้วขึ้นไปสู่ระดับพื้นดินด้วย โดยเป็นลิฟต์ที่สร้างขึ้นมาใหม่พร้อมกับโครงการ แล้วก็มีการตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบไว้สวยงามมาก ใครที่ต้องการจะขึ้นจากตัวสถานีมาที่สวนด้านหน้าศูนย์การค้าพาเรดฝั่งริมถนนพระรามที่ 4 หรืออยากจะเดินเข้าไปภายในวันแบงค็อกจากระดับพื้นดินเนี่ย ก็สามารถใช้ลิฟต์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลย ซึ่งจากทางออกของลิฟต์ก็มีบันไดกับทางลาดลงไปสู่ระดับพื้นดิน รองรับผู้ใช้งานทุกกลุ่มได้ดีมากเลยนะครับ กลับมาที่ทางเชื่อมใต้ดินกันต่อ จากทางแยกไปลิฟต์ เมื่อเราเดินตรงต่อมาก็จะเจอกับบันไดและบันไดเลื่อนชุดแรก ที่จะพาเราขึ้นไปสู่ชั้นใต้ดิน หรือว่าชั้น B1 ที่เป็นชั้นล่างสุดของศูนย์การค้าพาเรดภายในโครงการวันแบงค็อกครับ ต้องย้ำว่าชั้นที่เรากำลังจะขึ้นไปนี้เป็นชั้นใต้ดินอยู่ ยังไม่ใช่ระดับพื้นดินนะครับ เพราะเมื่อกี้จากสถานีรถไฟฟ้าเราลงบันไดไปอีกหนึ่งระดับ เพื่อผ่านทางลอดที่ลอดใต้โครงสร้างของอาคาร แล้วตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ระดับความลึกเดียวกันกับชั้นจำหน่ายตั๋วของสถานีรถไฟฟ้า ก็คือลึกจากระดับผิวดินลงมา1ชั้น โดยในศูนย์การค้าพาเรดที่ชั้นนี้จะเป็นพื้นที่ของร้านอาหารเป็นหลัก แล้วก็มีห้างมิตซูโคชิกับนิโตริ แล้วก็มูจิอยู่ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเดินชมกันแบบละเอียดในตอนต่อๆไป ที่เราจะกลับมาเจาะลึกกันในส่วนของศูนย์การค้าโดยเฉพาะครับ ก็แวะให้คุณผู้ชมได้เห็นส่วนของทางเข้าพาเรดที่ชั้น B1 กันก่อนแค่สักแวบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปทางด้านซ้าย ซึ่งจะมีบันไดเลื่อนหลักอีก1ชุด ที่จะพาเราขึ้นไปสู่ระดับพื้นดินกันต่อ โดยโถงบันไดเลื่อนตรงจุดนี้เขาก็มีบันไดถึง3ตัวด้วยกัน ซึ่งเขาก็เปิดให้เลื่อนขึ้น2ตัวและเลื่อนลง1ตัว เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการตกแต่งโคมไฟบนฝ้าเพดานได้ดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้นระดับพื้นดินหรือว่าชั้น G กันแล้ว โดยจากตรงนี้ทางด้านขวามือก็มีประตูทางเข้าไปสู่ศูนย์การค้าอยู่อีกหนึ่งจุดด้วย ส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นทางเดินวิวสวนที่วนอ้อมรอบโครงการ ที่เดี๋ยวเราจะมาเดินชมกันในตอนหน้าเช่นกันครับ จากชั้น G นี้เราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนชุดสุดท้ายที่จะนำเราไปสู่จุดหมายของเราในวันนี้กันแล้ว ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่หลาย ๆ คนที่แวะมาโครงการวันแบงค็อกจะต้องมายังจุดนี้ให้ได้แน่นอน จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราลองขึ้นไปชมกันเลยนะครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้น 1 ที่อยู่ในระดับพื้นดินขึ้นมา 1 ชั้นกันแล้ว โดยเมื่อเราขึ้นบันไดเลื่อนมา แล้วเดินเบี่ยงออกมาทางด้านขวามือเล็กน้อย เราก็จะมาเจอกับแลนด์มาร์คจุดนัดพบหลักใจกลางโครงการอย่างลานกิจกรรม One Bangkok Park สวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่มีทั้งมุมนั่งพักผ่อน น้ำพุ ต้นไม้ โดยที่ลานแห่งนี้ก็ยังทำหน้าที่เป็นพื้นที่หลักในการเชื่อมต่อระหว่างอาคารต่างๆ ที่ตั้งอยู่รายรอบภายในโครงการแห่งนี้อีกด้วยนั่นเองครับ และนี่ก็คือเส้นทางแรกในการเข้าถึงโครงการ One Bangkok ด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ผ่านเส้นทางเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า ที่พาเราตรงเข้ามาถึงใจกลางโครงการได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีก 2 ช่องทางที่ผมอยากพาทุกคนไปดู นั่นก็คือป้ายรถเมล์ที่อยู่รอบโครงการ แล้วก็รถชัทเทิลบัสที่เขาจัดวิ่งให้บริการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสถานีอื่นๆอีกด้วย จะมีหน้าตาเป็นยังไงและอยู่ตรงไหนกันบ้าง เราก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับใครที่เดินทางด้วยรถเมล์หรือว่ารถประจำทางเนี่ยรอบๆโครงการ One Bangkok เขาก็มีป้ายรถเมล์อยู่ 2 จุดด้วยกัน คือฝั่งถนนวิทยุกับฝั่งถนนพระรามที่ 4 โดยจุดแรกที่เราจะมาดูกันคือฝั่งถนนวิทยุ ซึ่งจุดนี้ตัวป้ายรถเมล์จะอยู่ตรงข้ามกับโครงการ ซึ่งเขาก็ใช้ชื่อป้ายว่าป้ายตรงข้าม One Bangkok วงเล็บวิทยุกันแบบตรงๆ เข้าใจง่ายๆกันแบบนี้เลยนะครับโดยในปัจจุบันรถที่เข้าจอดป้ายนี้ก็จะมีสาย 13 14 17 50 62 76 505 แล้วก็ A3 ครับ ซึ่งเมื่อลงรถที่ป้ายเราก็จะต้องเดินข้ามถนนวิทยุเพื่อเข้าไปที่วันแบงค็อก โดยใกล้ๆกันกับป้ายทางด้านนี้ก็จะมีทางม้าลายอยู่ 1 จุดพอดี ที่พอเราข้ามฝั่งไปหน้าโครงการปุ๊บ เราก็สามารถเดินเข้าไปสู่ภายใน ผ่านถนนทางเข้าหลักอย่างวันแบงค็อกบูเลอวาร์ดตามที่ผมได้พาทุกคนมาชมกันไปเมื่อตอนที่แล้วได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นป้ายที่อยู่บริเวณด้านหน้าโครงการฝั่งถนนพระรามที่ 4 ซึ่งป้ายนี้จะอยู่ฝั่งเดียวกับวันแบงค็อกเลย คือลงรถแล้วก็สามารถเดินเข้าไปในโครงการได้เลย ไม่ต้องข้ามถนนเหมือนตรงฝั่งวิทยุ ซึ่งป้ายที่จุดนี้เนี่ยณวันที่เรามาถ่ายทำเขาก็เพิ่งจะทำเสร็จกันใหม่ๆ ยังไม่ได้มีการติดชื่อป้ายหรือหน้าจอระบุสายรถเลย โดยในปัจจุบันรถที่จะเข้าจอดป้ายนี้ก็จะมีสาย 13 สาย 22 สาย 149 แล้วก็สาย 205 ครับ จริงๆต้องบอกว่านอกจาก 2 ป้ายนี้แล้วเนี่ยรอบๆโครงการวันแบงค็อกเขาก็ยังมีป้ายรถเมล์อยู่อีกหลายจุดเลยทีเดียว อย่างที่ฝั่งตรงข้ามนู้น ตรงแถวทางขึ้นลงสถานีรถไฟฟ้าก็มีอีกป้ายหนึ่งคือป้ายสถานีลุมพินีทางออก 1 ที่รถสาย 22 149 แล้วก็ 205 เข้าจอดเช่นเดียวกันกับป้ายฝั่งนี้เลย ส่วนป้ายอื่นๆที่มีรถสายอื่นมากกว่านี้เข้าจอดก็ยังมีอีกหลายป้าย แต่อาจจะอยู่ไกลออกไปจากตัวโครงการหน่อย วันนี้เราก็เลยเลือกพามาชมกันแค่ 2 ป้ายนี้ก่อนก็เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจจะเดินทางมาที่นี่ด้วยรถเมล์สายอื่นๆ ก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากในอินเทอร์เน็ตกันได้เลยนะครับ และสุดท้ายสำหรับใครที่เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ไม่ได้ใช้สายสีน้ำเงิน ทาง One Bangkok เขาก็มีรถ ชัทเทิลบัสวิ่งให้บริการรับส่งจากรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิทที่สถานีเพลินจิต ซึ่งจุดจอดรับส่งจะอยู่ระหว่างทางออกที่ 2 และ 4 ของสถานี ตรงหน้าอาคารมหาทุนพลาซ่า โดยรถจะพาเข้ามาถึงยังภายในโครงการ พร้อมจอดรับส่ง 2 จุด คือที่บริเวณทางเข้าศูนย์การค้า The Stories ฝั่งถนนวิทยุ แล้วก็หัวมุมหน้าศูนย์การค้าพาเรดฝั่งถนนพระรามที่ 4 มีรถวิ่งให้บริการฟรีทุกๆ 15 นาทีในทุกๆวัน ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มในวันธรรมดา และ 9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มในวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ซึ่งตัวรถชัทเทิลที่ให้บริการจะเป็นรถมินิบัสไฟฟ้า หน้าตาแบบที่เห็นอยู่นี้เลยครับ และที่เราได้ชมกันไปนี้ก็เป็นภาพรวมเส้นทางเข้าสู่โครงการ One Bangkok แห่งนี้ ด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ที่ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างครอบคลุม สะดวกสบาย และรองรับผู้ใช้งานทุกกลุ่มได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ในตอนต่อไปเราจะไปชมกันแบบเจาะลึกภายในตัวโครงการ ส่วนที่เปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้กันบ้าง ซึ่งก็จะมีทั้งพื้นที่สวนสาธารณะ ศูนย์การค้าต่างๆ ไปจนถึงอาคารศูนย์ประชุม ที่ก็ต้องบอกว่าแต่ละจุดมีความใหญ่โตอลังการ แล้วก็อัดแน่นไปด้วยมุมแลนด์มาร์คที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย จะมีอะไรยังไงบ้าง ก็รอติดตามชมกันในรายการ One Bangkok on Site ตอนต่อไปได้เลยครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ รวมทั้งกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปด้วย ส่วนถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถสแกน QR Code พร้อมเพย์เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือสนับสนุนผ่านการให้ Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site ตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ